ของของเกียวอันนี้ครับ อันนั้นให้พี่ตะนะลูกนะ โอเค อันนั้นของของผู้ผู้หญิงของเกียวเป็นลูกฟุตบอลนะ เกียวนี่เกียวเล่นนี่ เล่นในบ้านครับมา มามา มาเกียวนี่ครับ เราต้องเล่นฟุตบอลเล่นปืน ใช่แล้วครับอันนั้นเป็นของผู้หญิงให้พี่ตะเล่นครับให้เกียวลองใส่เฉยๆนี่ เกียวเล่นน้ำยัง
จังครับ
โอ้ยหาผิดปะเนี่ย
จังมันไม่หัก เลย ยำจะไม่ ไม่ ไม่ไม่หัก ทำไมมันไม่หักเลย เห็นไหมมัน
เมื่อกี้นะครับไม่รู้จะซื้ออะไร พอดีว่าพี่บอยฝากซื้ออันนี้อันนี้ด้วยแล้วก็เลยแบบซื้อของฝากเด็กๆของเล่นเยอะแล้วก็เลยซื้อของเล่นที่มันดูแบบตะมุตะมิดีเพราะเดี๋ยวป้าแจ๋ว <laughs> ป้าแจ๋วคลอดหลานเนี่ยก็ซื้อมาให้นาริตะเล่นสนุกสนุก แล้วก็ซื้อลูกบอลนี้มาให้โตเกียว อันนี้มาให้พี่บอย แล้วก็อันนี้ด้วยทุกคน อันนี้ติดแบบขอบสระน้ำอะอย่างเงี้ย แบ็คแมนไงแล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นของผู้หญิง จะซื้อปืนซื้อมาตลอดเลยซื้อปืนเยอะแล้วนะทุกคน โอเคครับทุกคนครับบัตรร้อยร้อยเท่าไหร่นะ อยู่ด้านล่างครับลิงก์อยู่ด้านล่างทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยนะครับวันนี้ ตอนอ่า ตอนหนึ่งทุ่มมีไปแข่งฟุตบอลถึงสองทุ่มครึ่งนะครับกับพี่ไผ่ นะครับมีพี่อนันต์มีพี่แสนนากาพี่แสนชัยนะครับแล้วก็น้องม่อนดาราของเรานะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งที่สนามร่มไทรไปเจอได้นะครับชมฟรีนะครับเราไม่มีกลุ่มปิดนะครับแต่ใครที่จะชมคอนเสิร์ตเราแสงจันทวนครนะครับก็เข้ากลุ่มปิดด้านล่างเลยนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็ใครจะไปชมหน้างานไปได้เลยครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวให้ น้องๆกับ ที่บ้านเขาเล่นกันนะครับ ผมก็ไลฟ์ประมาณนี้แล้วกันนะครับ